ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับมีคำถามครับของทางบ้านเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการทำผนัง in case ว่าเรามีผนังแต่ว่าผนังมันเกิดเอียงออกมาครับมันเวลาเราวัดดิ่งจากตัวข้างบนดิ่งลงมาปรากฏว่ามันเกินมา ห้าเซนสิบเซนอย่างนี้นะฮะทำยังไงนะครับอ่ะตัวอย่างครับจริงๆมันมีวิธีการทำหลายวิธีนะครับเราเข้ามาที่ฟังก์ชันแรกก่อนเลยก็คือ Advanced Tools นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Custom Modeling ตรงนี้นะครับ Custom Modeling ตรงนี้เนาะเขาเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ช่วยเราในการที่จะทำให้ เอาไว้วาดส่วนที่ Coohom ยังไม่ได้ support นะครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้ Daniel บอกว่าออกจากผนังมา ปรากฏดิ่งเขาวัดจากดิ่งลงมาตรงนี้เลยเหลือพื้นที่อยู่ ห้า เซนเนาะ อันนี้ก็ทำการสร้างเส้น reference line นะครับ ออกจากเส้นตรงนี้มานะครับ ออกจากเส้นขอบมา ห้า เซนก็คือ ห้าสิบ เองนะฮะ เสร็จแล้วครับเราทำการวาดเส้นครับ ตรงนี้เราจะใช้เส้นลายนะครับ จากตัว edge นะครับ end point มาที่ตัวนี้ แล้วก็ลากมาที่ตัวล่างสุดนะครับ ล่างสุดด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เขาเป็นพื้นที่ปิดแบบนี้ครับ คลิกขวาออกจากฟังก์ชันนะฮะ เสร็จแล้วครับ เราทำการดึงเส้นครับ ตรงนี้เราสามารถทำการดึงเส้นนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาให้ชนกับด้านนี้นะครับ ไม่ไม่เห็นผนังด้านบนก็สามารถเอามาชนด้านนี้ได้นะครับ ก็จะคลิก on edge พอดี เราก็จะได้ผนังเอียงๆแบบนี้นะครับ พอกด finish ออกมาข้างนอกเนาะ เขาก็จะสร้างพื้นที่ผนังเอียงออกมาให้นิดนึงแบบนี้นะครับ แบบนี้เราก็จะได้การตกแต่งห้องนะครับ ที่ได้พื้นที่ที่จริงมากขึ้น in case แบบนี้ครับ เราเอาไว้วาดเฉยๆเนาะอาทิต่างเช่น ผนังด้านอื่นเขาเป็นทำสีมาแล้วนะครับ เราจะทำเป็นสีอ่อนๆ สีครีม สีเทามา สีสีฟ้าอะไรก็จะได้เห็นนะฮะ ตรงนี้เขาจะไม่ไปด้วยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ material ในการดูดสีแล้วก็เอามาแปะเขาได้ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันบ้าง เดี๋ยวแดเนียลไปลบของทิ้งก่อนนะ วิธีนี้ถามว่าไม่ดียังไง วิธีนี้คือเราสามารถวาดได้ง่ายนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่คำนวณพื้นที่สีหรือพื้นที่กระเบื้องตรงนี้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปใช้อีกเครื่องมือหนึ่งถ้าเราต้องการคำนวณพื้นที่ทางผนังด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการคำนวณพื้นที่ทางผนังด้วยนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตรงนี้ฮะ Material and Component นะฮะ กดมาที่ Material and Component นะฮะ ใช้วิธีเดิมเลยนะครับในการวาดเส้นนะครับ ผมก็ทำการสร้างเส้น guideline ไว้ก่อนนะครับ ว่าออกมาจากขอบตรงนี้ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ตัวเลขเขาจะมาขึ้นข้างล่างแทนนะครับ แล้วเราก็กดที่ endpoint จุดเดิมเลยนะครับ แล้วก็บอกเข้ามาว่าลากออกมาด้านนี้นะ ตามขนาดห้องนะครับ ลากออกมาแบบนี้นะฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้พื้นที่ผนังเอียงๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าเกิดว่ามี in case ของการวางตู้เนาะ หรือว่ามีการวางผนังนะครับ แล้วก็สามารถวางได้เนาะ in case ว่าบางที่มี built in ที่ทำตู้เอียงนะครับ เขาก็สามารถที่จะ หยิบตู้มาวางเหมือนเดิมได้เลย วางเป็นปกติได้เลยนะครับ แต่เขาจะยัง snap กับตัวผนังด้านนอกอยู่ เพราะฉะนั้นตอนวางก็ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดวางเขายังตัว snap กับตัวพื้นที่อยู่ เห็นไหม เขาจะห่างออกมาให้ตรงนี้ ห้าสิบ เซนก็จริงนะครับ เขาก็จะเผื่อไว้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาก็จะ เราก็จะต้องคำนวณนิดนึงว่าตัวข้างหลังตู้เรามีการคัดไหม เพราะบางตู้บางทีเราคัดมาแล้วนะครับ ยังไงไปลองกันดูครับ สวัสดีครับ